มีใครเคยกินบะหมี่ที่เตรียมเส้นโดยใช้มีดตัดแบบนี้บ้างครับ เดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดีครับผม Akeinchina นะครับในคลิปจะพาทุกท่านออกมาทานอาหารที่ร้านริมทางของจีนนะฮะเดี๋ยวเรามากินไปด้วยกันนะฮะ
โดยอาหารที่เราจะกินวันนี้คือเตาเซียวเมี่ยนนะฮะหรือบะหมี่มีดปาดแห่งซานซี ซึ่งเขาก็จะนวดแป้งให้เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะใช้มีดที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับนำมาปาดปาดปาดสไลด์บนก้อนแป้งที่นวดเตรียมไว้นะครับ แป้งที่ถูกสไลด์ก็จะบินลงหม้อน้ำซุปแบบนี้นะครับ กลายเป็นเส้นบะหมี่ของเรา แล้วเขาก็จะตักน้ำซุปที่ถูกปรุงเอาไว้ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเขาก็จะใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะฮะ รวมถึงเนื้อแพะด้วย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวมาทานกัน โดยหน้าตาของมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ
เตาเซียวเมี่ยนนะฮะเส้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกินดู เส้นมันก็จะนุ่มๆหนึบๆนะครับแต่ผมว่าคนไทยไม่น่าจะชอบนะฮะเหมือนเอาขนมปังมาทำเป็นเส้นแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เนื้อแพะนี่กลิ่นหอมมากเลยทีเดียว น้ำซุปหอมอยู่ได้ครับหอมเผ็ดๆสุกแล้วก็ พอใช้ได้นะครับเตาเซียวเมี่ยนนะฮะถ้าใครมาจีนนะฮะมาลองกินดูกันนะครับ
Follow Akeinchina นะคะ.